สวัสดีครับพี่น้องชาวเฟซทั้งหลายครับ วันนี้จะมาสาธิตการกินทุเรียนนะครับ การกินทุเรียน ผมเห็น แฟนๆทางเกาหลีเขาโพสต์ลงมาครับว่าวิธีปอกทุเรียนนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟนะ แต่ทุเรียนภูเขาไฟ made in made in
อุบล
อุบล made in กรุงเทพ คือจากศรีสะเกษไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาศรีสะเกษครับ เดี๋ยวกินดูนะครับ อ่ะ แค่นี้พอนะครับเนาะ ทดสอบนี้พอเนาะ
มีคนซื้อมาให้
มีคนซื้อมาให้น้ำใจดีๆจากลูกสาวครับ พอพอแล้วนะครับเนาะ
พ่อกินไม่ได้
พอเลยเนาะ พอแล้วนะพอใจเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
พอพอแค่นี้แหละขอบคุณครับ ที่ซื้อมาให้ซื้อมาใหม่แล้วกันนะฮะนะ
เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
เปลี่ยนเป็นตังค์นะ อาจจะใช้ค่างวดหวยงวดนี้แหละ เอาตังค์ก็ได้นะนะลูกนะ